ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ
ข้าพเจ้า นางอุ้มขวัญ หัตถสาร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ สี่สิบแปด ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ ยี่สิบสี่ ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านห้องหลง พานพระศกสวัสดิ์ อำเภอพาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากโรงเรียนพานพิทยาคม อำเภอพาน ระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์ วิชาเอกสุขศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และระดับปริญญาตรี จากสถาบันราชภัฏเชียงราย คณะครุศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประวัติการสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ข้าพเจ้าสอนอยู่โรงเรียนอนุบาลสิริวัฒนา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โรงเรียนวัฒนศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนสิริมาเทวี อำเภอพาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าสอนในตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่า ได้รับมอบหมายให้สอนในระดับชั้นปฐมวัย มุ่งเน้นและพัฒนาให้นักเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม สำนึกรักในบ้านเกิด ความสามารถพิเศษ ข้าพเจ้ามีความสามารถพิเศษในด้านคอมพิวเตอร์ ด้านการกีฬา ด้านการดนตรี ด้านศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ วัฒนธรรมท้องถิ่น จึงนำความรู้มาสอน พัฒนา และให้ความรู้แก่นักเรียน เพื่อที่จะนำไปใช้ในบริบทต่างๆต่อไปในอนาคต การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนด้วยความเต็มใจและเสียสละตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านกีฬา ด้านวิชาการ กิจกรรมเนื่องในวันพิเศษต่างๆ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันสุนทรภู่ วันเข้าพรรษา และวันอื่นๆ เพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ที่ดีกับนักเรียน ชุมชน และการศึกษาในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่าของเราให้ดียิ่งขึ้น ด้านการพัฒนาตนเอง ตั้งแต่ก้าวสู่วิชาชีพครู เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ข้าพเจ้าตระหนักดีว่าการศึกษาไม่มีที่สิ้นสุด มิใช่ศึกษาแต่เพียงในตำราอย่างเดียว ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองด้วยการเข้าร่วมอบรม สัมมนา ศึกษาดูงานจากที่ต่างๆ เพื่อจะได้นำความรู้ทางด้านวิชาการ ประสบการณ์จริงจากผู้รู้ วิทยากรในแต่ละแห่ง ซึ่งต่างมีความรู้ที่หลากหลาย และเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของนักเรียน จึงได้นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้กับนักเรียน หวังเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน และสังคมในอนาคต การดูแลนักเรียนจากคำกล่าวที่ว่า ลูกใครไม่สำคัญ สิทธิ์ของฉันนั้นคือลูก ฟูมฟักและพันผูก เสมือนลูกที่เลี้ยงมา ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูประจำชั้น ระดับอนุบาล นักเรียนอนุบาล เป็นเด็กเล็กที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ และให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นวัยที่เริ่มสร้างประสบการณ์จากการเรียนรู้ และจากพฤติกรรมของคนรอบข้าง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่า ซึ่งเป็นเขตเทศบาลที่ข้าพเจ้าพักอาศัยอยู่ ด้วยความสำนึกในบ้านเกิด พยายามทุ่มเทแรงกายและแรงใจ เสียสละเวลา หวังเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชน และเยาวชนของชาติด้วยดีเสมอมา ดังเช่นการปฏิบัติหน้าที่หลายๆด้าน ผลจากการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนั้น ข้าพเจ้าต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ที่เห็นความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าพเจ้า และในครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้รับคัดเลือกเป็นบุคลากรเทศบาลดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาข้าพเจ้าในฐานะครูผู้สอนได้แสวงหาความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจ และมีประโยชน์ต่อผู้เรียนในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่าอย่างสม่ำเสมอ ทั้งจากการร่วมไปศึกษาดูงานกับคณะครู คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเมืองพาน และศึกษาหาข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์ด้านการเรียนการสอนจากสื่อโทรทัศน์วิทยุ หนังสือพิมพ์ อินเทอร์เน็ต แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียนระดับปฐมวัย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้าพเจ้าเห็นว่าภาษาไทยที่ใช้ในปัจจุบันทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างน่าตกใจจึงให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเก่าในทุกๆปีซึ่งจัดกิจกรรมด้านภาษา วรรณกรรม การเรียนรู้ประสบการณ์ที่ดีงามของไทย เพื่อช่วยกระตุ้นและปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ภาษาที่ถูกต้อง ไม่ใช้ภาษาฟุ่มเฟือย เพื่อทรงไว้ซึ่งความเป็นชาติไทยตลอดไป ขอขอบคุณ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ให้ความรู้ ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนด้วยดีเสมอมา ข้าพเจ้า นางอุ้มขวัญหัตถสาร ผู้ขอรับการประเมิน ขอตั้งปณิธานว่าจะปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบให้เกิดคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อไป
แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม